สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับ
SEP Boy นะครับ วันนี้พวกเรามาปล่อยผลงานเพลงที่ทุกคนรอคอยนะครับ คือผลงานอะไรครับ
ห้อง SEP เปิดแล้วครับ
เราเชิญรับชมรับฟังได้เลยนะครับ
เอา one two three ห้อง
ของ SEP ตอนนี้นั้นเปิดแล้วตัวนอนทางนั้นนั้นจบยังจะคิดว่าเรียนดีแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีห้องเรียนยัง น้องมีห้องเรียนยังพี่แค่อยากเรียนข้างๆในเวลาที่พี่ยังว่างห้อง SEP ตอนนี้นั้นเปิดแล้วตัวนอนทางนั้นนั้นจบยังแต่คิดว่าเรียนดีแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีห้องเรียนยัง น้องมีห้องเรียนยังพี่แค่อยากเรียนข้างๆในเวลาที่พี่ยังว่าง เหงาใจไม่เท่าไรแต่เหงาใจไม่ได้เจอน้องจะรู้บ้างไหมว่า SEP นั้นดีเกินวันละเมอทุกค่ำเช้าว่าไม่นั้นได้เจออยากให้น้องนั้นเข้ามาไม่ยามค่ำคืนเธอหลับนอนไม่อยากให้น้องนั้นเข้ามา เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้น้องไปเรียนไหน ยังคงรอ ฉันนั้นไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนเรื่องการเรียนตัวพี่มีเพียงแค่สองแขนเอาไว้แนะนำเป็นเรื่องถนัดในห้องเรียนมีกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า10 บรรทัดนะเธอนะเธอนะเธอให้เธอเข้ามาตื่นมาในความเป็นจริงแค่อยากให้น้องนั้นเข้ามาโดดเดียวเดียวได้ในความเป็นจริงมันอ้างว้าง SEP ขอสัญญาจะสอนให้ดีทุกเวลา แม้การเวลาจะเปลี่ยนแปลง
ตอนนี้นั้นเปิดแล้ว
ตัวนอนทางนั้นนั้นจบยังแต่คิดว่าเรียนดีแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีห้องเรียนยัง น้องมีห้องเรียนยังพี่แค่อยากเรียนข้างๆในเวลาที่พี่ยังว่างห้อง SEP ตอนนี้นั้นเปิดแล้วตัวนอนทางนั้นนั้นจบยังแต่คิดว่าเรียนดีแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีห้องเรียนยัง น้องมีห้องเรียนยังพี่แค่อยากเรียนข้างๆในเวลาที่พี่ยังว่าง
สมัครไปเดือน
มีนาเลยเตรียมตัวให้เหลือไว้คิดฮอดตอนไอ้สอบเดือนเมษายนบอกน้องมาอย่าทิ้งโอกาสไปถ้าน้องนั้นเรียนจบ ที่เข้ามาอย่าเปลี่ยนใจอยากบอกเจ้าลายว่ามาสุดท้ายเราคงได้เรียนด้วยกันห้อง SEP ตอนนี้นั้นเปิดแล้วน้องทางนั้นนั้นจบยังแต่คิดว่าเรียนดีแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีห้องเรียนยัง น้องมีห้องเรียนยังพี่แค่อยากเรียนข้างๆในเวลาที่พี่ยังว่างห้อง SEP ตอนนี้นั้นเปิดแล้วน้องทั้งจบยังแต่คิดว่าเรียนดีแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีห้องเรียนยัง น้องมีห้องเรียนยังพี่แค่อยากเรียนข้างๆในเวลาที่พี่ยังว่าง
มันเปิดแล้ว ครับ
ครับ
ได้อยู่อ่ะโอ้